นี่ก็คือตู้ลำโพงซับวูเฟอร์ขนาด 8 นิ้วที่ถูกออกแบบมาให้ได้ใช้งานกับตัวดอกซับขนาด 8 นิ้วของทางแบรนด์ DM อย่างตัว DM 8170D-75 เพราะว่าตู้ลำโพงตัวนี้เขาก็จะเป็นตู้ที่ออกแบบมาตามค่าพารามิเตอร์ของตัวดอกนะครับผมถ้าหากคุณสงสัยว่าทำไมเราไม่ไปซื้อพวกตู้ลำโพงสำเร็จรูปมาใส่ดอกลำโพงตัวนี้นะครับผมเพราะว่าในท้องตลาดมันก็มีพวกตู้ลำโพงซับวูเฟอร์ขนาด 8 นิ้วที่มันเป็นศูนย์หน้าเปิดแบบนี้ขายอยู่เกลื่อนนะครับผมแอมก็ต้องพูดตามตรงนะครับผมว่าดอกลำโพงที่มันเป็นดอกลำโพงสเปค top ๆอย่างดอกลำโพงตัวนี้นะครับผมคุณไม่สามารถใช้งานตู้ทั่วไปในท้องตลาดแล้วก็จะรีดมันได้สุดนะครับผมเพราะว่าสเปคของไอตัวดอกลำโพงตัวนี้มันค่อนข้างที่จะโหดมันค่อนข้างที่จะดุดันอลังการเอามากๆนะครับผมอย่างตัว voice coil ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ถึง 3 นิ้วหรือว่า 75 มิลกันแล้วนะครับผมแล้วก็จะเป็นแม่เหล็ก 2 ชั้นหนาถึง 170 คูณ 40 มิลกันเลยนะครับผมมันก็เลยต้องมีตัวตู้ที่สามารถดึงศักยภาพของดอกลำโพงตัวนี้ออกมาได้สุดนะครับซึ่งตู้ตัวนี้ก็จะเป็นผลงานของทางช่างอุ้มคนนี้เลยนะครับผมคุณสามารถติดต่อทางช่างอุ้มได้นะครับผม Facebook ก็ตามนี้เลยนะครับผมช่างอุ้มก็รับทำพวกตู้ลำโพงสำเร็จรูปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงที่มีแอมมีดอกพร้อมฟังหรือว่าจะเป็นตู้ลำโพงเปล่าๆแบบนี้ช่างอุ้มก็สามารถรับทำได้หมดเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็น Passive Crossover ช่างอุ้มก็รับออกแบบตามตัวสเปคดอกด้วยนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจก็ติดต่อช่างอุ้มไปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับตู้ตัวนี้ที่แอนแมวได้มาก็จะเป็นตู้สูตรหน้าเปิดแล้วก็จะเป็นสูตร L pot นะครับผมแล้วก็จะมี pot อยู่ด้านล่างเป็น pot ทรงสี่เหลี่ยมครับสำหรับขนาดตัวตู้ก็ถือว่าไม่ได้เล็กเกินไปไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับผมอยู่ในระดับกลางๆครับคุณสามารถสั่งช่างได้นะครับผมว่าคุณอยากได้ตู้ใบเล็กหรือว่าคุณไม่สนขนาดคุณก็สามารถบอกช่างได้หมดเลยนะครับผมช่างก็จะจัดให้ดีที่สุดเท่าที่คุณอยากได้ในขนาดนั้นๆนะครับแล้วก็ในส่วนเรื่องเสียงคุณก็ไปฟังในคลิปนี้กันได้เลยนะครับ
แม่เอ้ยลูกเฮ็ดเวียกนั้นบ่ได้ลูกย่านเล็บนั้นหักย่านเล็บดำขอนอนพักเลิกเบิ่งหนังโทรหาเพื่อนอย่ามาเตือนก็ตามโดนบ่อ่อนซ้อนดอกเรื่องอื่นตื่นสวยๆมาอาบน้ำแล้วทาแป้งแต่งแต่กายแท้นา
สำหรับเรื่องเสียงก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมตู้ลำโพงตัวนี้เขาก็จะให้เสียงเบสที่ค่อนข้างนุ่มแน่นลึกลูกโตนะครับผมหรือว่าคุณอยากได้เสียงเบสที่มันติดแข็งๆหน่อยคุณก็สามารถสั่งช่างได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าช่างเขาก็จะไปจูนให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจูนให้ตามสไตล์เสียงของคุณที่คุณฟังประจำนะครับผมแต่ว่ายังไงช่างก็จะจูนให้ตู้มันสามารถดึงศักยภาพของตัวดอกออกมาได้สุดนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจก็ติดต่อช่างไปทาง Facebook ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากดูคลิปรีวิวตู้ตัวนี้เต็มๆคุณก็ไปดูในช่องวิญญาณแมวเทียบแดงได้ครับผม